เรามาปลูกผักสวนครัวข้างบ้านกินกันดีกว่าครับวันนี้นำเสนอ มะเขือครับมะเขือมีทั้งมะเขือยาวมะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นปลายเลยอ๋อไม่ใช่มะเขือเปาะครับผมนะมะเขือยาวครับนายหัวซื้อมาทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วงครับผมนะสองสีไปเลยฮะนั่นแล้วแต่อยากกินอันไหนก็ทำไปครับผมนะมะเขือยาวนี่ชอบชอบมาไปลนไฟพี่น้องเอ๋ยร้อยแรงนี้ทำไมนายหัวต้องปลูกเองอะไม่ซื้อตลาดมันซื้อแล้วพี่น้องครับในตลาดนะแล้วมาใส่ตู้เย็นแล้วนานๆกว่าจะได้กินสักทีฮะนะลืมฮะเน่าเสียเปล่าครับปลูกเองเลยดีกว่าครับนะได้เยอะๆเราก็ไปแบ่งข้างบ้านเอาไม่เป็นไรนี่แหละ สวยๆแบบนี้ครับนายหัวซื้อมาอย่างละ3ต้นครับผมนะไม้สวยๆนี่ในหนึ่งกระถางครับมีกระถางละ3ต้นนะครับผมนะดูครับแล้วปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ยที่ต้องใส่นะครับเป็นสูตรปุ๋ยเสมอครับ15 15 15ครับผมนะนี่ไม้สวยๆแบบนี้ครับแล้วนี่ครับวัสดุปลูกของเราครับผมก็เป็นมะพร้าวสับเช่นเคยครับทำไมล่ะนายหัวทำไมไม่ใส่ดินล่ะที่เราไม่ใส่ดินนั้นก็เพราะว่าอย่างนี้ครับการที่ใส่ดินนั้นนะครับนั้นฝนแฉะแบบนี้ครับควบคุมน้ำไม่ได้ครับในเมื่อควบคุมน้ำไม่ได้เราจะทำอย่างไรดีครับในเมื่อควบคุมน้ำไม่ได้ครับเราก็ใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวครับรดน้ำได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเอาที่สบายใจเลยเพราะมันระบายน้ำได้ดีครับนะปุ๋ยก็สูตร15 15 15ครับผมนี่ใส่เข้าไปเลยทีเดียวครับสวยๆแบบนี้ต้นสวยมากเลยทีเดียวครับนะอ้าวนี่ใครอยากได้เดี๋ยวนายหัวทำเป็นต้นใหญ่ทรงพุ่มเตี้ยให้นะแล้วก็เอาไปเลยของนายหัวเดี๋ยวนายหัวกำลังเพาะอยู่ด้วยนะนี่เอามาสาธิตให้ดูก่อนว่ามันสวยแบบนี้รากดีแบบนี้มาเปลี่ยนใส่กระถาง8นิ้วครับผมนะจาก6นิ้วมาใส่8นิ้วครับผมแล้วก็คราวนี้ครับพอว่าน้องโตเต็มวัยแล้วเราก็ใส่กระถาง11นิ้วนะครับผมเพื่อที่จะให้มันออกลูกเลยพี่น้องให้มันสวยให้มันงามไปเลยทีเดียวอ้าวนี่ครับผมนะเอาใส่ดินลงไปครับนะกดข้างๆให้แน่นนะพี่น้องนะอย่าไปกดที่โคนนะครับรากเขาเสียหายได้นะครับผมนี่สวยไหมครับนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับผมนะงามๆกันเลยทีเดียวกับมะเขือครับผมนะ <laughs> นี่สวยๆครับมะเขือนะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยครับนะเอาไปปลูกกันครับผมนะเพื่อได้กินเองเลยพี่น้องครับนะไม่มีใครได้กินกับเราหรอกคนข้างบ้านก็ไม่มีใครยกเว้นเรากินไม่หมดแล้วค่อยเอาไปนะครับนี่อ้าวมาใส่ดินนะใส่มะพร้าวสับรองก้นก่อนนะครับผมแล้วก็อย่างนี้ครับแล้วก็เอามะเขือมาใส่ลงไปนะครับผมนี่ทำเถอะครับนะเพื่อที่บ้านคุณจะได้มีมะเขือกินครับดีกว่าไปซื้อที่ตลาดพี่น้องครับรดน้ำวันละครั้งเหมือนรดน้ำต้นไม้นะฮะนะไม้ดอกไม้ประดับเรายังรดได้มะเขือซื้อมาสักต้นสองต้นแบบนี้ครับแล้วกินได้ยาวมันอยู่ได้ยาวครับพี่น้องมันอยู่ได้เป็นปีกันเลยทีเดียวนี่ไม้สวยๆแบบนี้อ้าวมีใครสนใจปลูกก็ไปทำตามนี้เลยทีเดียวครับผมนะไปหาซื้อตลาดได้เลยถ้าไม่มีนี่เดี๋ยวนายหัวจะมีขายแล้วนะ เอานะครับทุกอย่างนี่ขายได้หมดพี่น้องครับผมนะถ้าขายต้นไม่ทันก็ขายลูกไปด้วยเอ้านี่ฮะนี่แล้วหลังจากนี้ครับในเมื่อว่าเราเสร็จแล้วครับพื้นที่น้อยแค่นี้ครับเราก็มาวางข้างบ้านนี้ตรงนี้กว้างแค่เม็ดเดียวนี่พี่น้องเอ๋ยแล้วยาวไปตามตัวบ้านนะครับบ้านหลัง เป็นบ้านเดี่ยวนะแล้วคราวนี้เราก็เอาน้ำมารดแบบนี้ครับผมนะพื้นที่น้อยๆเราก็ปลูกได้ครับผมนี่ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับให้เขาได้แข็งแรงก่อนเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางปุ๋ยค่อยมาใส่อีก3วันข้างหน้าครับผมนี่ใครอยากได้ ของกินนะครับที่ทำกินเองก็เอาไปครับใครเห็นว่าดีก็กดติดตามให้นายหัวหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเป็นกำลังใจ1คอมเมนต์ก็ยังดีครับนะเพื่อเราได้เอาคลิปดีๆมาให้ปลูกนะผักข้างบ้านเพื่อได้กินกันพี่น้องอ้าววันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม